สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่การมีเมนูใหม่ๆมาแนะนำอีกแล้วนะคะวันนี้พี่การจะยำปลาทูทรงเครื่องค่ะเพื่อนๆก่อนอื่นนะคะเราก็ไปหั่นหอมแดงนะก่อนกันเลยนะคะวันนี้พี่การใช้เป็นหอมแดงไทยค่ะ หั่นเสร็จสับเรียบร้อยเราก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้นะคะพี่การมีสูตรอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆไปลองทำดูนะคะเมนูแซ่บๆเน้นสมุนไพรจัดเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่การก็ใส่ขิงด้วยนะคะจะใส่ขิงซอย ขิงของเราก็สดๆใหม่ๆเลยนะคะ ซอยใส่ลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราหั่นเสร็จสับเรียบร้อยได้ไว้1ถ้วยต่อไปก็จะหั่นตะไคร้นะคะตะไคร้อ่อนๆก็หั่นซอยเลยค่ะ เดี๋ยวเอาตะไคร้สัก 4-5 ต้นนะคะ เพราะว่าวันนี้พี่การใช้ปลาทูไซส์ใหญ่3 ตัว100 บาท จัดเลยค่ะ ตะไคร้ก็จะซอยยากนิดนึงนะคะ เสร็จสับเรียบร้อยเราก็ได้ตะไคร้ไว้1ถ้วยตะไคร้อ่อนๆของเราก็ได้แล้วนะคะ1ถ้วยนะคะเดี๋ยวเราพักเอาไว้ก่อนนะคะ ต่อไปนะคะวันนี้พี่การใช้เป็นพริกขี้หนูเม็ดเล็กนะคะ เราก็ซอยพริกขี้หนูเม็ดเล็กของเราก่อนนะคะวันนี้พี่การใช้ประมาณสัก20 เม็ดนะคะเม็ดเล็กเขาก็จะเผ็ดอยู่แล้วนะคะ เราก็จะหั่นลำบากนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นของเราเอง เก็บจากสวน ต่อไปนะคะเราก็มาดูเครื่องปรุงที่จะทำยำปลาทูของเรานะคะว่ามีอะไรบ้างพี่การก็หั่นเตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เมนูแซ่บๆก็จัดเลยค่ะปลาทูตัวโตๆนะคะปลาทูไซส์ใหญ่นะคะ3ตัวเลยค่ะวันนี้ สดๆใหม่ๆนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพริกขี้หนูนะคะพริกขี้หนูสวนประมาณสัก20 เม็ดนะคะ เพื่อนๆไม่เผ็ดก็เติมได้ค่ะตะไคร้1ถ้วยค่ะ ซอยเรียบร้อยนะคะ หอมแดงนะคะ1ถ้วยนะคะ เป็นหอมแดงไทยค่ะเพื่อนๆขิงอ่อนนะคะ1ถ้วยนะคะซอยเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ต่อไปนะคะเป็นใบโหระพาค่ะ1ถ้วยนะคะวันนี้จะใบเล็กหน่อยนะคะเพราะที่สวนของเราเอง ต้นหอมผักชีนะคะอย่างละ2ต้นนะคะซอยเรียบร้อย ผักชีฝรั่งนะคะไม่เป็นไรนะคะ1ถ้วยนะคะจากสวนของเราก็จะมีแบบ ตำหนินิดหน่อยนะคะเพราะเราไม่ได้ฉีดยา ต่อไปนะคะเป็นน้ำมะนาวนะคะ5ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลา2ช้อนโต๊ะนะคะ เราเน้นเปรี้ยวๆหน่อยๆนะคะเน้นที่เปรี้ยวค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะเดี๋ยวเราก็มาจัดการยำเลยนะคะ วัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงของเราก็เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ เราก็จะ พี่การลืมไปมีน้ำตาลอยู่ค่ะ1ช้อนชานะคะใส่น้ำตาลด้วย เพื่อที่จะตัดรสนะคะไม่งั้นจะเค็มโดดแล้วก็เปรี้ยวโดดเอาน้ำตาลตัดรสนิดนึงนะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็เอาน้ำปลาใส่ชามเลยค่ะใส่ชามที่เราจะยำนะคะ ต่อไปนะคะเราก็ใส่พริกน้ำตาลทรายลงไปนะคะ ตามด้วยพริกขี้หนูค่ะที่เราซอยเรียบร้อยแล้ว ถ้าไม่เผ็ดเพื่อนๆก็เติมได้นะคะเดี๋ยวเราลองชิมดูก่อน แล้วก็ใส่น้ำมะนาวลงไปนะคะ คลุกเคล้าให้น้ำตาลทรายละลายนะคะเพื่อนๆ อันนี้ยำสดๆเลยค่ะเราไม่ใส่เครื่องปรุงรสตัวอื่นเลยนะคะมีแค่น้ำปลามะนาวแล้วก็น้ำตาลแค่นี้เองค่ะ ผงชูรสก็ไม่ต้องใส่รสดีก็ไม่ต้องใส่นะคะอันนี้ รสธรรมชาติ ผสมสมุนไพร เราลองเพื่อนๆลองชิมดูก่อนนะคะ ยำปลาทูนี่จะเปรี้ยวนำนะคะเพื่อนๆ พอรสชาติได้ที่เดี๋ยวเราก็ใส่ปลาทูลงไปนะคะ ปลาทูเราแกะเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เอาก้างออกเรียบร้อยนะคะเช็ค เพื่อความชัวร์นะคะ มีการได้เช็คเรียบร้อยแล้ว พอใส่ยำนะคะ ได้ที่แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันเดี๋ยวเราก็ใส่หอมแดงลงไปได้เลยค่ะ กับตะไคร้นะคะ หอมแดงใส่เลยค่ะ ตามด้วยนะคะ ตะไคร้ค่ะตะไคร้ซอยของเราใส่เลยค่ะ แล้วก็ขิงซอย สมุนไพรแน่นๆ ขิงก็วันนี้อ่อนมากๆเลยนะคะเพื่อนๆต้นหอมผักชีก็ใส่เลยค่ะตามด้วยนะคะผักชีฝรั่งของเรา ปลูกเองก็กินเอง โหระพานะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ก็คลุกเลยค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ อันนี้ทานสดๆนะคะ ฟินแน่นอน ครบเครื่องเรื่องสมุนไพร เห็นไหมคะ เครื่องแน่นๆ แต่อร่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ รสธรรมชาติค่ะ มะนาวก็สดๆเลย พอคลุกเคล้าเข้ากันได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้ค่ะ ได้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ทานได้เลยค่ะ กลิ่นหอมมาก เห็นแล้วน้ำลายสอเลยนะเนี่ย น่าทานไหมคะ เราก็เอาจานมาตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ พี่การตักไปก็กลืนน้ำลายไปนะเนี่ย ปลาทูของเราก็ชิ้นโตๆเลยนะคะ พี่การเวลาพี่การยำพี่การจะไม่ยำตัวปลาทูให้แหลกนะคะจะดูแล้วไม่น่าทานเราแค่คลุกเคล้านะพอเข้ากันเห็นไหมคะก็จะเป็นชิ้นเวลาเราทานก็จะดูแบบฟินๆโอ้ยชิปปลาทูชิ้นใหญ่ๆนะคะไม่เละค่ะ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะ ยำปลาทูทรงเครื่องของพี่การน่าทานไหมคะเพื่อนๆไปลองทำดูนะคะสวัสดีค่ะ